อะไรที่เราชอบเนี่ยบางครั้งเราก็หมดตังค์ไปกับสิ่งนั้นเยอะเหมือนกันนะบางคนก็ชอบของเล่นบางคนก็ชอบของกินบางคนก็ชอบพวกของสะสมโบราณส่วนพี่อู๋อะหมดตังค์ไปกับดอกไม้เยอะเห็นดอกไม้สวยๆทีไรใจอ่อนทุกทีอดไม่ได้ที่จะต้องซื้อมาไว้ที่ร้านจนตอนนี้ร้านสังฆภัณฑ์จะเหมือนร้านดอกไม้ละบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วพี่อู๋จัดดอกไม้ไม่เป็นเหรอสารภาพตามตรงแบบไม่โกหกเลยนะคะพี่อู๋พอจะจัดได้แต่ไม่รู้ว่าออกมาสวยหรือเปล่าคือไม่มีแพทเทิร์นอะไรมากมายอะเอาตามความรู้สึกอย่างเดียวเลยอย่างที่เห็นจัดพานอยู่เนี้ยก็ลองจัดไปถวายที่วัดอะค่ะขออนุญาตพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วว่าจะเอาดอกไม้ไปถวายพอจัดพานเสร็จเนี่ยก็เอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่ให้ถ้าตั้งไม่สวยยังไงเดี๋ยวทางวัดก็คงมีเจ้าหน้าที่ไปจัดการดูแลกันอีกทีนึงส่วนหน้าที่ของพี่อัวจบละเรื่องสวยไม่สวยก็คงแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนน่ะเนาะแต่ในสายตาพี่อู๋พี่อู๋คิดว่าแบบนี้ดูสวยแล้วนะแต่ถ้าคนอื่นบอกว่าไม่สวยพี่อู๋ก็ยอมรับได้นะเพราะพี่อู๋ไม่ชำนาญด้านนี้จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะพอทำได้แต่ยังไม่ชำนาญถ้าใช้เวลาเท่ากันเนี่ยคงทำสัปทนเสร็จไปหลายคันละแต่ทำไงได้ล่ะก็ใจมันรักอะทุกวันนี้เห็นดอกไม้สวยๆก็ยังคงซื้อเข้าร้านอยู่ยังคงมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะจัดดอกไม้ได้สวยส่วนตอนนี้ขอนอนพักแป๊บไว้เคลียร์สัปทนเสร็จแล้วจะมาหัดทำดอกไม้ใหม่